ค่ะ
ผลโพลที่ทำก่อนหน้านี้เจ็ดวันแล้วเขาก็เก็บไว้ในเซฟยังไม่ให้ใครเนี่ยได้เห็นเลย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวสองท่านนี้จะเอามาปรุงดูว่าถ้าผลมาตามโพลหน้าตารัฐบาลในอนาคตน่าจะเป็นแบบไหน
ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาปิดการลงคะแนนไปเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมคะอ่ะส่วนพ่อครัวแม่ครัว
ครับ ที่จะมาปรุง
ค่ะเอ่อทั้งคุณกายแล้วก็คุณปุ้มเลยค่ะ
เชิญเลยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมกายสวิตลีและพงษ์วัฒนาครับ
ดิฉันเปรมสุดาสันติวัฒนาค่ะ
ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ เรามีโพลที่จะมาเปิดเผยให้คุณผู้ชมได้รับชมกันไปพร้อมๆกันสดๆในเวลานี้เลยนะครับ
อืม
ไปกันเลยครับคุณปุ้มครับ
ใช่ค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าเป็นโพลจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมร่วมกับดีโบทค่ะทำโพลมาสำรวจตัวอย่างทั้งหมดเนี่ย สองพันเจ็ดร้อยเจ็ด ตัวอย่างนะคะ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปอ่าแล้วก็หลากหลายอาชีพ หลากหลายช่วงอายุ และรวมถึงหลากหลายระดับการศึกษานะคะ แล้วก็จังหวัดต่างๆทั่วประเทศเลยคุณกายคุณผู้ชม
ผลโพลในวันนี้อาจจะคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงบ้างนะครับ เนื่องจากว่าอาจจะอยู่ถึงกระแสความนิยมในช่วงเวลาที่มีการสำรวจโพลก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนจะถึงวันเลือกตั้งในวันนี้นะครับสำหรับผลโพลจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมร่วมกับดีโวตตอนนี้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยสดๆร้อนๆเมื่อสักครู่นี้เองดูสิครับว่าการสำรวจประชาชนก่อนหน้านี้
ค่ะ
สองพันเจ็ดร้อย กว่าตัวอย่างพรรคการเมืองพรรคใดมาเป็นอันดับหนึ่งไปดูกันเลยครับกับโพลจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมร่วมกับดีโวตครับอันดับหนึ่งครับทุกๆท่านครับพรรคเพื่อไทยครับจำนวนสสที่มีการสำรวจประชาชนก่อนหน้านี้อยู่ที่ตัวเลข
อืม ค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อย ที่นั่งครับ
รองลงมาพรรคก้าวไกลค่ะ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ที่นั่งค่ะ
อันดับสามครับพรรครวมไทยสร้างชาตินำโดยพี่ตู่ครับตัวเลขจำนวนสสที่ไปสำรวจประชาชนมาก่อนหน้านี้อยู่ที่ สี่สิบห้าถึงหกสิบห้า ที่นั่งครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าดูลำดับรวมไทยสร้างชาติก็หมายความว่าโพลสำรวจนี่คือได้ที่นั่งต่ำกว่าร้อยแล้วนะคุณกายคุณผู้ชมรองลงมาค่ะพรรคภูมิใจไทยค่ะ
ครับ
สี่สิบถึงหกสิบ ที่นั่งค่ะ
ดูตัวเลขแบบนี้พรรคภูมิใจไทยกับพรรครวมไทยสร้างชาติตัวเลขนี้ใกล้เคียงกันเลยนะครับและลำดับต่อไปครับลดลงไปเป็นครึ่งเลยนะฮะ
ค่ะ
พรรคประชาธิปัตย์ครับจากการสำรวจกลุ่มตัวอย่างเนี่ยได้สสไปที่ ยี่สิบถึงสี่สิบ ที่นั่งครับ
ซึ่งเท่ากันกับพรรคพลังประชารัฐ ยี่สิบถึงสี่สิบ ที่นั่งเช่นเดียวกันนะคะ
และขยับลงมานะครับ สี่ สาม สี่พรรคที่เหลือเนี่ยนะครับพรรคไทยสร้างไทยพรรคชาติพัฒนากล้าพรรคเสรีรวมไทยก็อยู่ที่ประมาณ สองถึงหก ที่นั่งด้วยกันแล้วก็รวมไปถึงพรรคอื่นๆที่ได้จำนวนสสเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
สิบถึงสิบหก ที่นั่งครับ
นี่เป็นผลสำรวจบอกคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะเขามีการสำรวจสำรวจก่อนการเลือกตั้งช่วงประมาณวันที่ เจ็ด พฤษภาคมจนถึงบ่ายๆวันนี้นี่แหละนะ
ใช่ครับ
แล้วก็สรุปมาให้เรารู้คุณผู้ชมแล้วเราก็มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกันเนี่ยคือห้าโมงนิดๆเท่านั้นเองนะคะแต่แน่นอนค่ะคุณผู้ชมบางคนบอกว่าโอ้โหหนึ่งสัปดาห์ก่อนการเลือกตั้งนะตัวเลขเนี่ยน่าเชื่อถือเป็นไปได้และเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรจริงๆแล้วเนี่ยมันมีปัจจัยปัจจัยที่จะทำให้ตัวเลขผลการสำรวจเนี่ยมันเปลี่ยนไป
ครับ
อย่างคุณกายอย่างเงี้ยบางทีสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยเราคิดว่าเรามั่นใจแล้ว
ครับ
แต่มีอะไรการหาเสียงหรือว่าลีเด็ดว่าลีโดนมันถูกใจคุณอาจจะเปลี่ยนใจก็ได
ใช่วันนี้วันพรุ่งนี้อาจจะไม่เหมือนกันนะครับเมื่อสักครู่นี้เป็น
้ ค่ะ
ดีโหวต ครับถือว่าเป็นโพลสาธารณะบล็อกเชนแห่งแรกของประเทศไทยด้วยนะครับไม่ได้มีแค่โพลเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมครับอย่างน้อยวันนี้มีห้าสำนักด้วยกันที่ไปสำรวจความนิยมมาเมื่อสักครู่ดีโหวตผ่านไปแล้วไปต่อเลยครับที่นิด้าโพลคอการเมืองหลายคนรอติดตามเลยว่าผลโพลเป็นอย่างไรนี่คือเข้ามาสดๆเลยนะครับเราจะเจาะไปดูในพื้นที่กรุงเทพมหานครสามสิบสามเขตครับปรากฏว่าพรรคก้าวไกลได้ไปถึงสามสิบสองคนน่าตกใจมากๆถ้าดูแบบนี้
อืม ห้าสำนัก ค่ะ โอ้โห แลนสไลด์นะ
แลนสไลด์เลย
แลนสไลด์บางคนเทียบเท่านะน่าจะเหมือนสมัยมหาจำลอง
โอ้โหนี่ฮะ
แลนสไลด์ไปแบบนี้ก้าวไกลสามสิบสามเขตกวาดไปสามสิบสองแล้วเหลือหนึ่งที่นั่งให้กับพรรคเพื่อไทยค่ะนี่คือผลสำรวจจากนิดาโพลอันนี้เฉพาะเจาะจงสามสิบสามเขตในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ถ้าดูจากข้อมูลตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการหักปากกาเซียนได้เลยนะครับเพราะว่าพรรคก้าวไกลมาแรงเกินจะฉุดจริงๆนะครับนี่คือพื้นที่สามสิบสามเขตกรุงเทพมหานครไปดูภาพรวมทั่วประเทศกันบ้างครับผลโพลจากนิดาโพลเป็นอย่างไรการสำรวจประชาชนทั่วประเทศจากนิดาโพลคุณผู้ชมไปดูภาพกันเลยครับข้อมูลตรงนี้เป็นการสำรวจประชาชนก่อนหน้านี้นะครับเป็นกลุ่มตัวอย่างครับซึ่งผลจากการสำรวจของนิดาโพลตัวเลขเข้ามาแล้วครับซึ่งขณะนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรบ้างแต่ละพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้นะฮะซึ่งในส่วนของเจาะลงไปรายเขตก่อนที่จะไปภาพรวมจังหวัดอื่นๆภูมิภาคอื่นๆเนี่ยนะครับยังอยู่ที่กรุงเทพมหานครกันหน่อยเมื่อสักครู่ตัวเลขพรรคก้าวไกลสามสิบสองที่นั่งเนี่ยนะครับมีเขตไหนยังไงบ้างก็แทบจะไม่ต้องมาดูตรงนี้แล้วนะครับเพราะว่าสามสิบสองเขตจากทั้งหมดสามสิบสามเขตเป็นของพรรคก้าวไกลครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ เขตหนึ่งถึงเขตสิบเป็นก้าวไกลเช่นเดียวกับเขตสิบเอ็ดแต่เขตยี่สิบนี่แหละ
ครับ
ที่เป็นหนึ่งเดียวที่ผลสำรวจเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นไข่แดงนะเพื่อไทยเป็นไข่แดงนะเขตที่ยี่สิบนะคะแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยก้าวไกลนะคะอีกสามสิบสองเขตด้วยกันนะคะเมื่อกี้หนึ่งถึงสิบเก้าแล้วนะที่เป็นก้าวไกลแล้วก็เพื่อไทยเนี่ยในเขตที่ยี่สิบนะคะยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสามเลยก็ว่าได้แบบนี้ถูกไหมคะต้องเป็นของก้าวไกลทั้งหมดนะคะนี่โอ
ครับ ถูกต้องครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชมต้องติดตามดูว่าเขตยี่สิบกรุงเทพมหานครนี้เป็นพื้นที่ของใครยังไงบ้างเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมีวิเคราะห์มาให้ติดตามกัน
้ อืม ค่ะ
พรรคเขตยี่สิบเนี่ยนะครับที่ได้ไปเนี่ยพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นเจ้าพื้นที่เดิมนะครับก็คือคุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชครับนะซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งเดียวที่ได้มาแต่นี่เป็นผลโพลจากนิด้าโพลเท่านั้นนะครับ
นี่เป็นผลโพลจากนิด้านะคะแต่ทีนี้ ผลโพลออกมาแบบนี้เห็นว่าพรรคก้าวไกลเตรียมจะแถลงแล้วคุณผู้ชมคะเวลา ห้าโมงสิบนาทีพรรคก้าวไกลจะแถลงแล้วนะ
โอ้โหไม่รู้ว่าเป็นการแถลงถึงชัยชนะหรือไม่
เออ หรือเป็นการขอบคุณหรือว่าเป็นการอะไรเอาเดี๋ยวต้องรอติดตามกันเพราะว่าเราก็เกาะติดไปเพราะว่าทีมข่าวของเราเนี่ยเกาะติดทุกพรรคการเมืองใหญ่ๆเราไปพร้อมอยู่แล้วอืม
อ่า แน่นอนครับเป็นธรรมเนียมเลยนะฮะหลังจากที่ปิดการลงคะแนนแต่ละพรรคการเมืองก็จะมีการแถลงครับผ่านพ้นกันไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนิด้าโพลเราเห็นในพื้นที่กรุงเทพมหานครของนิด้าโพลจริงๆเนี่ยก่อนจะเข้ารายการนิด้าโพลบอกว่าจะมีสำรวจทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
สองสำนักแล้ว ค่ะ ค่ะ
และพื้นที่ต่างจังหวัดด้วยจริงๆก็อยากจะเห็นภาพรวมเหมือนกันว่าทั่วประเทศเป็นอย่างไรบ้างนะครับว่าพรรคไหนมาพรรคไหนนี่ถือว่าหักปากกาเซียนพรรคไหนที่ต้องบอกว่าผิดหวังจริงๆเพราะว่าบางคนเนี่ยก็มีการตั้งเป้าเลยพรรคแต่ละพรรคตั้งเป้าว่าจะต้องได้จำนวนสสเท่าไหร่อย่างไรครับคุณปุ้ม
ทั่วประเทศอืม อืม ค่ะ อ๋อ อืม อืมนี่แหละค่ะหลายคนบอกว่าแหมมันเข้มข้นเหลือเกินมันบีบหัวใจเหลือเกินแล้วดูซิโพลออกมาเนี่ยที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมคะที่วันนี้เราต้องการจะนำเสนอหลายๆโพลหลายๆสำนักเนี่ยจะได้ดูว่าการสำรวจต่างๆนี่นะการสำรวจจากหลากหลายสำนักนะมีโพลไหนตรงกันหรือเปล่าทิศทางแบบนี้โพลที่บางคนบอกว่าเชื่อไม่ได้หรอกบางครั้งถ้าเกิดว่าห้าโพลเกินครึ่งอ่ะเหมือนกันอ่ะบางทีมันอาจจะเชื่อได้ก็ได้นะ
ครับ อืม อืม แล้วในอดีตเองก็มีบทเรียนมาแล้วนะว่าโพลไปแบบหนึ่งแต่ความเป็นจริงอีกแบบหนึ่งครับไปที่โพลสำนักที่สามกันดีกว่าครับสวนดุสิตโพลเป็นยังไงบ้างจะใกล้เคียงหรือเป็นไปทิศทางเดียวกันกับนิด้าโพลหรือไม่นะครับสำหรับผลโพลจากสวนดุสิตโพลปรากฏขึ้นมาแล้วครับเนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับทุกๆท่านครับทางสวนดุสิตโพลเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามีจำนวนสสแบบบัญชีรายชื่อและสสแบบแบ่งเขตนะครับเนี่ยนี่ก็เป็นภาพที่ผู้ชมเห็นอยู่ที่หน้าจอสดๆตรงนี้จากสวนดุสิตโพลจะเห็นว่าพรรคที่มาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยคือพรรคเพื่อไทย
ค่ะ อืม ค่ะ นี่ ค่ะ นี่ ค่ะ
ได้จำนวนสสแบบบัญชีรายชื่อไปสามสิบสามคนส่วนสสแบบแบ่งเขต
โอ้โห
ถล่มทลายเลยครับสองร้อยสิบสามที่นั่งครับ
จำนวนรวมนะคะของพรรคเพื่อไทยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบหก ที่นั่งค่ะรองลงมาอันดับที่สองของการสำรวจของสวนดุสิตโพลค่ะพรรคก้าวไกลค่ะสำหรับสสแบบบัญชีรายชื่อ ยี่สิบสาม ที่นั่งสสแบบแบ่งเขตที่เมื่อเช้าใครเข้าคูหากาไปบัตรสีม่วงเนี่ย
ครับ
เจ็ดสิบเก้า ที่นั่งรวมแล้วนะคะสสทั้งบัญชีรายชื่อทั้งแบ่งเขตก้าวไกลสำรวจมาว่าจะกวาดไปได้หนึ่งร้อยหกที่นั่งค่ะ
สองอันดับแรกมาจากขั้วเดียวกันและต้องบอกว่าจากการสำรวจของสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตทิ้งห่างอีกขั้วหนึ่งเลย
แล้วคุณกายดูนะว่าทั้งสองอันดับแรกเนี่ยเป็นแบบหลักร้อยเหมือนกับมหาวิทยาลัยศรีปทุม
อืม ครับ
แล้วก็ดีโหวตโพลที่เมื่อกี้เรานำเสนอไปโพลแรกเลยนะคะ
แสดงว่าณตอนนี้เนี่ยเป็นไปในทางเดียวกันพรรคอันดับหนึ่งคือพรรคก้าวไกลอันดับสองคือพรรคเพื่อไทยนะครับส่วนอันดับสามของสวนดุสิตโพลเนี่ยนะครับตัวเลขเนี่ยก็อยู่ที่สสแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยอยู่เก้าที่นั่ง นะส่วนสสเขตก็อยู่ที่สามสิบหกที่นั่งครับ
ค่ะรวมแล้วภูมิใจไทยอยู่ สี่สิบห้า ที่นั่งนะคะขยับลงมาประชาธิปัตย์ค่ะสสแบบบัญชีรายชื่อ ห้า ที่นั่งสสแบบแบ่งเขต ยี่สิบสาม ที่นั่งรวมแล้วประชาธิปัตย์อยู่ที่ ยี่สิบแปด ที่นั่งค่ะ
และลำดับต่อไปนะครับคือพรรครวมไทยสร้างชาติครับสสบัญชีรายชื่อเนี่ยได้ไปสิบที่นั่งส่วนสสแบบแบ่งเขตได้ไปสิบห้าที่นั่งรวมทั้งสิ้นยี่สิบห้าที่นั่งครับ
พลังประชารัฐคุณผู้ชมดูตัวเลขตรงนี้เนี่ยน่าสนใจนะเพราะว่าพลังประชารัฐเนี่ยสสแบบบัญชีรายชื่ออยู่ที่ห้าที่นั่งนะคะเท่ากับพรรคประชาธิปัตย์แต่สสแบบแบ่งเขตเนี่ยมากกว่ารวมไทยสร้างชาติอยู่ที่สิบเจ็ดที่นั่งรวมแล้วพลังประชารัฐเนี่ยมีที่นั่งไปตรงนี้ยี่สิบสองที่นั่งนะคะ
ครับนี่คือหกอันดับแรกนะครับก็จะเห็นว่าเป็นตัวเลขหลักสิบเลยนะครับส่วนพรรคที่เหลือเนี่ยพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคประชาชาติพรรคไทยสร้างไทยเสรีรวมไทยและพรรคชาติพัฒนากล้ารวมทั้งสองระบบบัญชีรายชื่อและแบบแบ่งเขตไม่ถึงสิบที่นั่งนะครับนี่คือการสำรวจจากสวนดุสิตโพลนะครับจำนวนตัวอย่างทั้งสิ้นกว่า
อืม
หนึ่งแสนหกหมื่น ตัวอย่างนะครับ
ซึ่งเป็นการสำรวจในช่วงวันที่หนึ่งถึงหกพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
ครับอ่ะนี่เป็นสวนดุสิตโพลขออนุญาตกลับไปจากนิด้าโพลกันหน่อยเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมทุกท่านเห็นพร้อมๆกันแล้วนะครับกับสสพื้นที่กรุงเทพมหานครทีนี้มาดูภาพรวมทั่วประเทศกันบ้างทั่วประเทศคุณผู้ชมพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
มาเป็นอันดับหนึ่งนี่คือทั้งสองระบบเลยนะครับทั้งแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อครับเพื่อไทยกวาดไปได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองที่นั่งเลยครับ
โอ้โหตื่นเต้นเลยแล้วมาฟังคุณกายพูดอยู่ข้างๆแบบนี้มันยิ่งเร้าใจเข้าไปใหญ่เลยคุณผู้ชมส่วนอันดับที่สองนะคะพรรคก้าวไกลค่ะจำนวนสำรวจออกมานะคะอยู่ที่ แปดสิบถึงแปดสิบแปด ที่นั่งทั้งสองระบบนะคะ
อันดับสามตัวเลขเนี่ยก็แทบว่าไม่ห่างกันสักเท่าไหร่ตีคู่กันมาเลยนะครับพรรคภูมิใจไทยครับจำนวนสสอยู่ที่
อืม
เจ็ดสิบสองถึงแปดสิบ ที่นั่งครับ
ค่ะอันดับที่สี่ค่ะพลังประชารัฐนะคะ ห้าสิบสามถึงหกสิบเอ็ด ที่นั่งค่ะ
ครับส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับก็ตัวเลขนำห่างก็ถือว่าถือว่าใกล้เคียงกันเหมือนกันจริงๆก็ไม่ได้ห่างกันมากระหว่างพรรครวมไทยสร้างชาติกับพรรคพลังประชารัฐนะครับสำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติได้ไป
อืม
สี่สิบห้าถึงห้าสิบสาม ที่นั่งครับ
ค่ะส่วนประชาธิปัตย์นะคะ สามสิบสามถึงสี่สิบเอ็ด ที่นั่งค่ะอันนี้คือหกพรรคแรกที่เรานำเสนอให้คุณผู้ชมดูนะ
อืม ครับ
ไม่แตกต่างเลยนะ
เออ
คือ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อันดับที่ หนึ่ง สอง สาม เพื่อไทยก้าวไกลภูมิใจไทยเพื่อไทยก้าวไกลภูมิใจไทยเนี่ยหลายโพลแล้วนะหลายสำนักแล้วที่เรานำเสนอให้คุณผู้ชมดูนะคะ
ณตอนนี้ก็จะเห็นว่าทั้งนิด้าโพลสวนดุสิตโพล
อืม ค่ะ
ดีโหวตจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมเป็นไปในทิศทางเดียวกันเลยนะแต่เดี๋ยวต้องรอก่อนให้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นคุณเปรมสุดาคุณผู้ชมครับเพราะนี่คือการสำรวจประชาชนจากกลุ่มตัวอย่างบางส่วนเท่านั้นเองนะครับส่วนพรรคอื่นๆเป็นอย่างไรนิด้าโพลก็ไปสำรวจมาอย่างพรรคชาติไทยพัฒนาจำนวนสสที่มีการสำรวจมาเนี่ยนะครับได้ไป
เดียวกัน อืม ค่ะ ค่ะ
เจ็ดถึงสิบเอ็ด ที่นั่งครับ
ค่ะพรรคไทยสร้างไทยนะคะของคุณหญิงหน่อยอยู่ที่ ห้าถึงเก้า ที่นั่งค่ะ
ครับส่วนพรรคประชาชาติครับได้ไป สี่ ถึงแปดที่นั่งครับ
พรรคชาติพัฒนากล้า สองถึงหก ที่นั่งนะคะ
ครับส่วนพรรคเสรีรวมไทยก็คาดว่าได้ไปหนึ่งคนนะครับ
อาจจะได้หนึ่งที่นั่งนะ
นอกเหนือจากนั้นก็จะมีพรรคอื่นๆอีกนะครับอยู่ที่ประมาณสองที่นั่งนะครับ
อืม นี่คือผลสำรวจจากนิดาโพลนะคะก็เป็นการสำรวจแบบทั่วประเทศเลยทั้งสสแบบแบ่งเขตและสสแบบบัญชีรายชื่อ
ครับ
นำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันไปแล้วโพลสามสำนักด้วยกันแต่ว่ายังไม่หมดนะคะคือในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยหลายต่อหลายสำนักเนี่ยมีการสำรวจเดี๋ยวเราจะมานำเสนอกันต่อแต่ตัวเลขแบบนี้ที่เห็นในโพลแบบนี้อยากจะถามกูรูการเมืองผู้คร่ำหวอดเรียกว่า
อืมครับ
ทั้งสี่ท่านเนี่ยเข้าคูหานะคะแล้วก็ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเนี่ยหลายต่อหลายครั้งเยอะที่สุดคือในสตูดิโอเนี่ยคุณกายละมั้งที่มีโอกาสออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงน้อยครั้งที่สุดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับด้วยอายุใช่ไหมฮะผมอาจจะอยู่ในกลุ่มของ First Voter ก็ได้ครับจำนวนประมาณสักสี่ล้านคนฮะ
ค่ะแหม อย่างนั้นเลยนะอย่างนั้นเลย
อายุสิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปี
เนี่ยโต๊ะนั้นทั้งสี่ท่าน พี่ทินอาจารย์เจพี่สมโพธพี่หว่องไม่ทราบว่าใครเอ่อได้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงที่ผ่านมามากครั้งที่สุดคะเนี่ยเดาไม่ถูกเลยค่ะ
ครับ
ผมผมไม่รู้แหละใครมากน้อยมากครั้งที่สุดแต่ผมมันน้อยครั้งที่สุดนะครับ ผมยืนยันฮะยังไงผมน้อยครั้งที่สุดบนโต๊ะตรงนี้แน่นอน
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจว่าผมจะใช้สิทธิ์เลือกตั้งในลักษณะที่แตกต่างกันมากที่สุดหรือเปล่าเพราะว่าผมเคยใช้สิทธิ์เลือกตั้งในต่างประเทศด้วย
นี่
อ๋อ
นี่สร้างความต่างอ่ะ
ผมมีทั้งในต่างประเทศในเขตนอกเขต
นี่
ค่ะ
มีหมดครบ